ขอคนรายได้ 15,000 เอา SUV คันนี้ไปใช้ได้เลย ขอเพียงแค่ท่านไม่ติดบูโรแบ็คลิสต์นะคะ สามารถเป็นเจ้าของคันนี้ได้แล้วกับ Honda HRV นะคะ 1.8S ปี 2017 ราคาตั้งขาย 419,000 บาท ซึ่งหายจากราคาป้ายแดงไปถึง 500,000 บาทเลยนะคะ มาชมกันเลยว่าได้อะไรบ้างนะคะสำหรับคันนี้มาพร้อมกับไฟหน้าได้เป็น multi-reflector นะคะ กระจังด้านหน้าตัดด้วยสีดำลูกค้าสวยๆเลยล้อเดิมจากโรงงานได้ดำปัดหน้าเงายางได้ปี 2024 เลยสำหรับภายในคุมโทนไปด้วยสีดำมาพร้อมกับเบาะนะคะ ที่ได้เป็นเบาะผ้ากึ่งหนังเดินด้ายสีขาวอ่อนๆแบบนี้ หน้าจอเดิมจากโรงงานได้ touch screen มาพร้อมกับพวงมาลัยได้เป็น multifunction แล้วสำหรับภายในนะคะ ห้องผู้โดยสารกว้างๆแบบนี้ เบาะอยู่ในสภาพที่สมบูรณ์นะคะ สามารถพับเบาะได้ด้วย และที่สำคัญเลยลูกค้าขาคันนี้นะคะ มีกล้องมองหลังมาให้ โลโก้ทุกจุดได้เป็นสีโครเมียมด้วยนะคะ ไฟท้ายได้เป็นแบบ LED หากใครนะคะที่ชมคลิปออยมานะคะ ออยแถมพรม diamond cut ไปให้นะคะ สามารถเลือกสีเลือกลายได้มากกว่า 20 สีเลย หรือจะเป็นกล้องบันทึกหน้าหลังก็ได้เช่นเดียวกัน และยังไม่พอออยมีโปรโมชั่นพิเศษนะคะ ใครที่ชมคลิปออยมาออยเติมน้ำมันให้ฟรีเต็มถังเลยลูกค้า ใครสนใจก็ติดต่อเข้ามาหาออยได้เลยค่ะ